วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องกลิ่นบำบัดนะคะ ที่สามารถใช้บำบัดอาการต่างๆนะคะ แทนยาได้ด้วยค่ะ เรื่องของ essential oil ที่ตอนนี้นะคะคนกำลังนิยมใช้กันนะคะ แล้วก็โบก็ชอบใช้นะคะ ก็เลยเชิญพี่เข้ามาอธิบายให้เราเข้าใจว่า essential oil คืออะไรแล้วใช้ยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อเอื้อยนะคะ เป็น Essential Oil Specialist
เนื่องจากเราใช้ essential oil อยู่แล้ว ก็จะวันนี้มีการจะมาผสม oil ใช่ไหมคะ ให้เหมาะกับตัวเราเอง ดูว่าเราชอบคุณสมบัติยังไง ชอบกลิ่นไหนนะคะ
วันนี้ทุกคนผ่านการตรวจ ATK แล้ว ก่อนอื่นขอให้ทุกคนทำความสะอาดมือก่อนนะคะ
รอสปอนเซอร์สเปรย์อยู่นะคะ เพราะว่าที่บ้านใช้เยอะมากเลยค่ะ ได้ทั้งสเปรย์ทั้งเจลเลยนะคะ ทำไมแม่หาสปอนเซอร์ตลอดเวลา
วันนี้อยากขอเริ่มต้นจากเปปเปอร์มินต์ก่อนเนาะวิธีการนะคะทำมือเป็นรูปถ้วยนะคะ แล้วก็สูดลึกๆเหมือนสูดหายใจโยคะค่ะ ลึกแต่เบา เอาที่เหลือมาทาคอทาท้ายทอย
ทำไมต้องทาที่ไทยทอยอะคะเพราะ
คือตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุดที่เส้นประสาทเราตรงต้นคอค่ะ แล้วก็เวลาเราทาเนี่ยมันจะทำให้เรา relax แล้วก็มันจะช่วยให้เลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองอะค่ะไหลเวียนดี อย่างตัวเปปเปอร์มินต์น่ะมันจะช่วยเรื่องของคนที่เป็นปวดหัวไมเกรน
ก็เป็นการรักษาแบบหนึ่ง ของในสมัยโบราณนะคะ อย่างแพทย์แผนไทยก็มีนะคะ การที่ต้มสมุนไพรแล้วก็ใช้การสูดดมนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
เกรดของน้ำมันหอมระเหยตอนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 เกรดที่เรารู้จักกันโดยทั่วไป เกรดที่ถูกที่สุดเขาเรียกว่า synthetic grade ก็คือเป็นเกรดที่อาจจะใช้เคมีเป็นส่วนผสมสังเคราะห์ขึ้นมาให้ได้กลิ่นตามที่ต้องการ แล้วก็อันที่ 2 เป็น food grade หรือ organic grade ซึ่งการตรวจสอบของเขาอะค่ะก็จะตรวจสอบแค่ตอนดินที่ปลูกเขาก็จะมีข้อกำหนดว่า organic grade ดินที่ปลูกจะต้องพักดินอย่างน้อย 3 ปี ห้ามทำอะไรเลย ห้ามใส่เคมี เพราะพืชที่ได้ออกมาเขาต้องใช้กับผู้ป่วยคนไข้หรือว่าใช้ในโรงพยาบาล ดังนั้นเนี่ย organic grade เขาจะตรวจสอบตรงนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างทางมีขี้นกขี้หนูเวลาเราตากอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้แล้วก็เราไม่รู้กระบวนการตรงนี้แล้วเขาก็จะไม่ได้ตรวจอีกว่า สะอาดไหมหรือว่าขั้นตอนเป็นยังไงสุดท้ายเป็นผงป่นมาให้เรากินนะคะแล้วก็เกรดที่ 3 เรียกว่า therapeutic grade therapeutic grade เนี่ยอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีนิดนึงในการสกัดออกมา คือเป็นเกรดที่โรงพยาบาลให้การยอมรับว่าช่วยดูแลคนไข้ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่า pure หรือเปล่า เพราะว่าบางทีเขาอาจจะผสมบางอย่างให้ต้นทุนถูกลง แต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนที่ใช้ แล้วก็จะมีเกรดสุดท้ายที่เป็น the best เขาเรียกว่า certified pure therapeutic grade อันนี้ตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ตอนปลูกเลย จนกระทั่งเดินทางบรรจุขวดแล้วก็มาถึงเรา ทีนี้ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆ เรา essential oil อ่ะ มันต่างมัน
ใกล้ไปไหมหน้า ใหญ่ไปทำไมใกล้หน้าอย่างนั้นนะกล้องอ่ะ
อ่ะ
ขยับกันใหญ่เลยกลัวหน้าใหญ่กันทั้งนั้น
จริงๆ แล้วก็น้ำมันหอมระเหยมันคือเลือดของพืชนะคะ พืชจะอยู่ไม่ได้อย่างใบเมื่อกี้ต้นไม้คุณบัวอ่ะถ้าตรงไหนที่มันเป็นแบบเหลืองๆหรือน้ำตาลน้ำตาลแห้งๆอะค่ะแปลว่าใบนั้นอะมันพร่อง essential oil ขาดเลือด มันก็จะคุณสมบัติมันก็จะไม่ครบ
จริงๆ เอาไปทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ อย่างวันนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการบำบัดโรคนะคะ เรื่องของผิวพรรณความสวยความงาม ไล่แมลงนะคะ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นชุดๆให้ดู
วันนี้นะคะก็จะมาสอนผสม essential oil ที่แต่ละคนอยากได้ให้เป็นสูตรของตัวเอง
อยากได้ตัวที่นอนหลับ
ถ้าเรื่องของการนอนหลับลาเวนเดอร์เนี่ยคือคุณสมบัติของเขาเนี่ยช่วยเรื่องการนอนหลับอยู่แล้ว ตัวหนึ่งที่เขา blend มาแล้วที่ไม่ใช่ single oil oil เนี่ยมันจะมีสองแบบ single oil กับ oil blend single oil ก็คือพืชแต่ละชนิดหนึ่งขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวด
เราต้องมาผสมกันเอง
ส่วน oil blend คือเขาผสมสูตรมาให้แล้ว ตามสัดส่วนที่เขาคิดมาแล้วว่าสูตรเนี้ยมันเหมาะกับการนอนหลับ ก็คือตัวเขาเรียกว่าอันนี้คือ Serenity ในนี้ก็จะมีทั้งลาเวนเดอร์ทั้ง Roman chamomile ซึ่งส่วนผสมเขาจะมีข้างขวด
ตัวไหนบ้างคะฟื้นฟูผิวชั้นลึก
ตัวที่เด่นๆ เรื่องของฟื้นฟูผิวชั้นลึกก็จะมีเรื่องของ frankincense frankincense คือ King of Oil ก็คือตัวนี้
มันคือกำยานใช่ไหมพี่ผัก
ใช่ แล้วก็ myrrh myrrh ก็คือมดยอบ
อาบัวอยากได้สูตรของการไล่แมลงใน
สูตรของการไล่แมลงในสวนเบื้องต้น
ไม่จริงจังไม่สาระ
ถ้าเราใช้โดยทั่วไป ถ้าไม่มีอะไรเยอะอยู่ที่บ้านปลูกตะไคร้อยู่แล้ว ใช้น้ำมันตะไคร้ใช่ใช่
แต่อันนี้มีตะไคร้แบบคล้ายๆแบบซ่าๆเปปเปอร์มินต์ด้วยมีความซ่าด้วย
เหมือนทีทรีผสมกันแต่ว่าจริงๆเป็นพืชชื่อโรซาลีนาเลย
ที เอ้ยอันนี้กลิ่นดี
โรสลีน่าน่าไปตั้งชื่อลูก
ถ้า
ดูหน้าคุณแม่หน่อยค่ะที่จะมีลูกชื่อโรสรี
ชอบเปปเปอร์มินต์
โรสลีน่า
นา
ได้ข่าวว่าพ่อมาจากจีน
ค่ะลูก
ที่ว่าเบื้องต้นเอ๊ะอยากให้ทุกคนเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบมาก่อน และอยากได้มาก่อน แล้วพอเราเลือกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการจัดกลุ่มตามโน้ตของกลิ่น มันจะมีเรื่องของการจัดกลุ่มตามโน้ตของกลิ่นอีกเนี่ยค่ะ ว่าจะเอาอันไหนเป็น top note base note middle note แล้วก็จะมีสัดส่วนการผสมด้วย มันจะเป็น3 step นอกจากน้ำตบกุหลาบแล้วเราอยากได้ดอกไม้ชนิดอื่นไหม
บัวว่าเอาให้เข้ากับผิวของแต่ละคน อย่างบัวผิวแห้ง
ใช่ อย่างคุณบัวผิวแห้ง rose chamomile
อ่า
helichrysum helichrysum นี่ดีกับผิวมาก
ไม่ใช่ผิวดีเหรอวะ
ลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วก็ frankincense แค่นี้น่าจะพอแล้ว
อันนั้นเยอะ วันนี้จะทำน้ำตบ เพราะว่าเวลาที่เอาไปแช่เย็นแล้วก็แบบฉีดๆที่หน้านี่มันจะรู้สึกแบบสบายหน้านะคะ แล้วก็กุหลาบนี่ก็เป็นตัวที่แพงมากของในเซตนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามัน ดีมากสำหรับเรื่องของผิวพรรณ
Rose ของคุณบัวเนี่ยค่ะจะกลิ่นของเขาอ่ะจะเป็น middle note กับ base note แล้วก็กลุ่มทางเคมีเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มของแอลกอฮอล์เป็น monoterpene backbone ที่เป็นกลุ่มของแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็องค์ประกอบหลักของเขาเนี่ยคือ citronellol กับ geraniol สองตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของผิว อีกตัวหนึ่ง helichrysum สีเหลือง
คล้ายๆเฮลิคอปเตอร์นะคะชื่อ
ใช่ค่ะ helichrysum ค่ะ ทีนี้เนี่ยในกลุ่มนี้ของคุณที่คุณบัวเลือกมาจะเป็น middle note ซะเยอะ
อันนี้ฟื้นฟู
แต่ยังไม่มี top note เลย
ทำน้อยก็ได้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
top note
อะไรนะขออีกที
โน้ตที่ตัวสูงนิดนึงช่วย
ไม่ได้ช่วยดูหน้า
ไม่เคยเป็นนักร้องนะคะ อะไรอะอะไรกันอ๋อมันควรจะมี
ก็คือผ่อนคลาย
แบบหลายๆแบบทั้ง middle ทั้ง
โน้ต
top อะไรอย่างเงี้ยผสมกันอยู่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเรา sense ของกลิ่นนะคะเวลาเราทาหน้าเราก็อยากจะรู้สึกว่าอ๋อตอนนี้ฉันอยาก relax เพราะฉันทำเป็น mist อย่างเงี้ยค่ะ top note จะเป็นกลิ่นที่ออกมาก่อน
กลิ่นออกก่อน
กลิ่นที่แบบเราสัมผัสจมูกครั้งแรก
ได้กลิ่น เตะก็เตะจมูกขึ้นมา
ใช่
เปิดมาคิดว่ากลิ่นนี้
เราก็จะหายไปเร็ว top note เนี่ยกลิ่นจะหายไปเร็ว
ปกติเรา อยากเป็นอย่างนี้
middle note ก็จะตามมา
ค่ะ
เป็นกลิ่นที่ยืดระยะเวลาออกมา
ค่อยๆ
ค่อยๆ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะอยู่กับเราได้นานที่สุดคือ base note ทีนี้เนี่ยหลักการผสมกลิ่น เราจะผสมในสูตรถ้า top มีน้อย เราจะผสมสูตร 3 7 5 แต่ถ้าเกิดว่า top note กับ base note มีเท่าๆกัน เราจะผสมสูตร 4 7 4 คือ 3 7 5 หรือ 5 7 3 ก็ได้ หยดเลขคือหยดนะคะ
หยด
เลขคือหยด
ผสมไปเลยแล้วกันค่ะ อะไรอ่ะ
โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวของคุณบัวไอ้จะขอใช้สูตร 3 7 5 เนาะอันนี้ก็ 3 หยดนะคะ 3 อันนี้รวมกันให้ได้ 7 หยด คุณบัวสามารถเลือกได้ว่าจะเอาอันไหนมากอันไหนน้อย
ได้
ส่วนอันนี้จะเป็น 5 หยด ก็เลือกเอา อาจจะ rose หยดเดียว frankincense 4 หยดก็ได้หรือจะเอา
อ่ะอย่างนั้นละค่ะ
rose 4 frankincense 1ก็ได้
อย่างนั้นละค่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่คุณบัวอ่ะ
2 3 4
frankincense 4
แพงไม่
เห็นไหมต้องระวัง
แพงกันเส้นไม่แพงเท่าไหร่
ทีนี้เราก็เติมน้ำไป10เท่าก็กะว่าอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ประมาณนี้
อุ้ย
แล้วก็อันนี้ใส่ไปสัก
และอันนี้คะ
3-4 หยดก็พอค่ะคุณบัวให้ลดการระเหย
สองสาม ตอนนี้เราก็ได้แล้วหัวเชื้อน้ำตบน้ำกุหลาบที่เหมาะกับผิวเรานะคะ แล้วก็ไปใส่ในขวดน้ำแร่แล้วก็แช่เย็นๆค่ะแล้วก็ฉีดหน้าเวลาไปไหนมาไหนแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ฉีดหรือว่าก่อนออกไปไหนเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบายหน้าแล้วหน้าก็จะนุ่มขาวใสกระจ่างไม่แห้ง อันนี้ก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่ วันนี้เราเอามาฝากกัน เพราะว่าตอนนี้ Essential Oil ก็เริ่มเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็มันก็จะมาเข้ากับ Mama Garden ของเราตรงที่ว่ามันเป็นเรื่องของกลิ่นที่ได้จาก พืชสมุนไพรต่างๆนะคะ ที่ในสวนเราก็มีหลายตัวที่เขาเอาไปใช้ทำ oil อันนี้ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้ประโยชน์จาก เทปนี้ด้วยค่ะ ไว้ก่อนเผื่อจบ <laughs>